โอ้เอาเสื้อแขนยาวไปด้วยดีกว่า เผื่อมันหนาวเนาะ
อยู่ในห้องแอร์
แม่นแล้ว เออในโรงแรมมันต้องเปิดแอร์
ใช่ก็เปิดแอร์โอ้ยคุณครูเสือแล้ว
หล่อหรือยัง
รอแล้ว
พอเรานั่งอบรมเราใส่หมวกไม่ได้ มันก็ต้องทำให้ผม มีทรงหน่อย อยู่นาเราใส่หมวกตลอด
ใส่อะไรแล้วก็ได้อยู่นาถ้าไปนี่ก็ต้องอีกเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม เอาเสื้อแขนยาวไปด้วย
ไปเอง
ไปเองมาเองมันไม่รู้เวลาเนาะ
อุ้ย โอ้โห
ไอ
ใส่สูทไหม
ตอนนี้ยังรู้สึกง่วงอยู่เลย
อย่าว่านะเรา
อย่าบอกนะไปนั่งหลับ
ยังไม่พร้อมเลย
โอ้โห พูดหล่อเลยมากเข้มเลยวันนี้
เฉพาะเข็มขัดนี่ก็สองพันแล้วเนี่ย
นะ เป็นอสมลงทุนขนาดนี้เลย
เข็มขัดแบรนด์เนมมาเนี่ย
เลอ อ๋อลงทุนเยอะ
เสื้อล่ะเสื้อตัวเท่าไหร่เสื้อตัวเท่าไหร่
เฉพาะเฉพาะเข็มขัดนี่สองพัน
เสื้อตัวเท่าไหร่
เสื้อนี้ก็พันกว่า
เออแล้วข้างในข้างใน
คือตอนนี้ทั้งตัวเนี่ยประมาณห้าพันบาท
โอ้โหยาเลยยาคิ
แตงโม
อ้าวปากกาเราอ่ะ
เสือ แล้วแตงโมพันล้านล่ะให้ย่ากับป้าที่บ้านลดให้บ่
เออใช่ลืมอย่าลืมรดน้ำต้นไม้ด้วยนะเช้านี้เอ้ยรดน้ำน้องแตงโม
อัน รดน้ำน้องแตงโมด้วย
เนาะนะในการไลฟ์สดตอนเช้านะ
ฝนไม่ตกหนูเดินที่เกิง
อาจจะวันละประมาณครึ่งชั่วโมง
ไม่ค่อยบอกว่าให้เอามาเอาคลิปเสือ
ฝาก เอฟ ซี นะฮะช่วยชมคลิปให้ด้วยเนาะนะเพราะว่าคลิปจะลงน้อยมากนะครับ
มาเอาคลิปเสือก่อน
วันนี้อาจจะ
ไปใส่บาตรบ่
นะวันนี้อาจจะนะมีสองคลิปนะฮะ
วันนี้
อาจจะมีวันละสองคลิป
อืม
โอเค ดีกว่าไม่มี
อืม แต่ว่าจะลองขอเขาว่าในระหว่างการอบรมเนี่ยเราจะสามารถ นะทำคลิปถ่ายถ่ายทำคลิปได้หรือเปล่านะถ้าเขาอนุญาตก็อาจจะได้คลิปเพิ่มมากขึ้นเนาะ
เพราะว่าบางอย่างมันก็ไม่ได้นะ เออบางอย่างมันก็อาจจะพักกินข้าว
เออ
แล้วก็มานั่งคุยกับ แล้วมานั่งบอกงี้ราย
เออใช่
เออ
ละเอียดได้อยู่
ในในระหว่างวันเนี่ยก็จะมีช่วงกินข้าวด้วยแหละคงจะได้ถ่ายคลิป
เพราะว่าอยู่ในช่วง ใช่ใช่
เสือกินแซ่บไปแต่ละจุดในแต่ละจุดแตกต่างกันไปนะฮะคือในวันนี้ที่โรงแรม
อืม
นะฮะส่วนวันต่อไปต่อไปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นที่อำเภอกับที่รพสต นะแล้วก็วันต่อไปต่อไปก็จะเป็นตามหมู่บ้าน อืมก็คือมันจะไปไปหลายๆจุดหลายๆที่นะฮะแล้วก็
ได้ออกพื้นที่ด้วย
อ่าแล้วก็จนวันสุดท้ายวันที่ยี่สิบหกก็กลับไปที่โรงแรมอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ตั้งแต่วันที่สิบเก้าจนถึงยี่สิบเอ้ยสิบแปดจนถึงยี่สิบหกก็คือทั้งหมดเก้าวันนะฮะ อ่าจำปาดงของเราเนี่ย มีอสมใหม่ปีนี้กี่คนพี่มาบอกสองคนแล้วก็มีพี่มากับเสือนะครับ อันนี้พี่มาเล่าให้ฟังแบบนี้นะ อ่าส่วนคนอื่นๆที่มารอแล้วด้วยกันแล้วเนี่ยคาดว่าอาจจะเป็นคนเก่าแล้วต้องไปด้วยกันด้วยหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะฮะ พี่มาบอกว่าให้เอารถไปจอดไว้ข้างในบ้านเพื่อนไอ้บ้านญาติเขาฝั่งตรงข้ามรพสตนะ เขามีคนอยู่ไหมอ่ะ อ๋อเหรอ ไม่มีคนอยู่นะบ้านหลังนี้นะฮะเราก็จะเอารถไปจอดหน้าบ้านเลยนะฮะ เพราะว่าเข้าใจว่าตอนแรกเนี่ยจะให้เอารถไปจอดข้างในรพสตนะฮะแต่ว่า คงจะไม่มีใครมาเปิดกุญแจให้แต่เช้านะประตูรั้วอสมเอ้ยประตูรั้วรพสตเนาะ เราก็เอารถมาจอดในนี้แทนนะ เป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่นะเจ้าของเขาไม่อยู่นะ อาจจะไปไปอะไรนะไปทำงานต่างประเทศมั้งนะ เพราะว่าคนที่หมู่บ้านนี้นะครับเขาไปทำงานต่างประเทศเยอะนะเดี๋ยวนี้นะ
Good morning
สวัสดีอสมคนใหม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อบรมกันค่ะวันนี้ เช้านี้
วันแรก
ค่ะ วันแรกไปสกลนครค่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะต้องขับรถไปเองแล้วปรากฏว่า ไปรถใครฮะทีนี้
ไปรถอนามัยค่ะ
ไปรถของอนามัยไปของ อ่ารพสตนะฮะไม่ต้องขับรถไปเองนะฮะ
รพสตจำปาดง
แล้วสรุปแล้วรุ่นเรามีกี่คน
ก็จะมีดงประแดง อันนี้ดงประแดง อันนี้ห้องห้องไร่เนาะ
ครับ
ห้องไร่แล้วก็จะมีห้วยน้ำเที่ยงด้วยบอก
มันน่าจะมีค่ะคนวางหวยเพียงก็มีค่ะ
เห็นว่ามีห้วยน้ำเที่ยงด้วยแต่ยังไม่มา
อ๋อ
หรือว่ายัง
อืม ขอบคุณคุณจุฑาภักดิ์นะครับนะสวัสดีจ้าน้องเสือยินดีด้วยนะที่ได้รับตำแหน่งที่การงานใหม่ก็ขอให้น้องเสือโชคดีขอบคุณครับผมนะขอบคุณคุณคำบายคุณลำเกียรตินะคุณบิ๊กบูนะครับผม นะป้าสมรสวัสดีเสือพาไปนะเสือเด้งเด้งนะ ขอบคุณนะครับมันไม่อ๋อมันไม่เด้งไม่ต้องพิมพ์หาครับขอบคุณครับผม ขอบคุณคุณพงพงผ่องพันธ์นะครับผมนะหัวใจพลังบวกนะคุณ เอฟ เอส นะคุณรัตนาหัวใจพลังบวกนะครับ นะความโชคดีนะฮะก็คือว่า นะครับไม่ต้องขับรถไปเองนะตลอดการไปอบรมเก้าวันเนี่ยนะครับผมจะมีเจ้าหน้าที่จากนะรพสตนะฮะ ขับพาทีมอสม นะปีหกแปดนะทีมใหม่นะครับ ไปนะฮะ นี่นะฮะก็ ต้องขอขอบคุณคุณหมอวินยูพลนะท่านผอนะรพสตจำปาดงนะที่ให้ความ นะอนุเคราะห์นะแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกอย่างเลยนะฮะ